เอ้ย ตายแล้ว งัวกูตายแล้ว โอ้ย กูแย่งมีดห้าหกตัวด้วย ตายแล้วงัวกู ตาย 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 นี่มึงตั๋วกูคักเนาะ
ฮะ
เอาแม่ มึงแน่จริงมึงตั๋วกูอีกแม่ มื้อนี้มึงตั๋วกูแม่
อิหยังเกาะ
ถ้ามึงแน่จริงมึงตั๋วพ่ออีกเหรอ ฮะ ถ้ามึงแน่จริงมึงตั๋วพ่ออีกโลด
เดี๋ยวมึงตั๋วจังไงนี่ ข้อยสิไปหากินลาบก่อนนี่
ฮะ
ข้อยได้เนื้อมานี่
เนื้อใส่เลยลูก
นี่เด้
นี่เด้ เอาบุ ในถุงนี่
4 กิโลพุ้นเขาแบ่งให้ข่อย
ฮะ โซ่เนื้อมาแต่ไส
เนื้อ
เออ
4 โล 5 โลเขาแบ่งกัน คนแตกของโคบยุ่งไตพุ้น จักงัวผู้ใดแม่พ่อ อันโตสีแดงนั่น เขายาวๆนั่น
เออ ไอ้ตัวสีแดง ไอ้
มันตก เขายาวๆ มันตกน้ำอยู่หั่น อยู่ใต้นาเฮานี่ จักงัวผู้ใดผู้นี่
ตกสาบ่
ตกตายทั้งแม่ทั้งลูกเลย แม่น
หางขาวบ่
หางขาวดอกๆ แม่นตัวนั้นละ
ว้าย บ่เป็นงัวกูบ่บาดนี่
ฮะ
ว้าย บ่เป็นงัวกูบ่
งัวเจ้า
ว้าย
ฟ้าวซะแม่ ฟ้าวลงไปซะแม่
เอ้ย ตายแล้ว งัวกูตายแล้ว โอ้ย กูแย่งมีดห้าหกตัวด้วย ตายแล้วงัวกู ตาย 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 เฮ้ย ตาย ยาย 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 งัวตกน้ำตายอีหลีบ่
บ่ได้ตกน้ำตายอยู่ไส งัวเขาเข้าคอก
โอ้ย บักห่าตับตับตับปอนมึงเลย โดนตั๋วอีกแล้วข่อย มันตั๋วว่างัวเฮาตกน้ำ โอ้ย ข่อยถืกมันตั๋วอีกแล้ว เฮ้ย กูอยากสูนเด้ ไสเนาะ มันอยู่ไสเนาะ เดี๋ยวนี้เนาะ เฮ้ย โอ้ย โอ้ย กูเรียน ห่ามึงเอ้ย ห่าตับตับตับปอดมึงเอ้ย ตั๋วกูอีกละ งวดก่อนก็ตั๋วกูถางหญ้าจนว่าแล้ว งวดนี้มาตั๋วว่างัวกูตายน้ำ ตกน้ำตาย เฮ้ย ขอมึงเอ้ย บักเสียงเวียง มึง มึง
โอ้ย ก็ยังงาเราอ่อนนี่นะจานเนาะ ครับ เราก็บ่เบิ่งได้ว่าอัน เอ้า เนื้อมามันก็มีถุงสิอยู่
แม่น มีถุงผัก
เราก็สิบ่แล้วเบิ่งสิว่าเฮาซื้อมาก็ได้ แต่ก็บ่เนาะ เป็นตารู้ตัวเนาะ
โอ้ย
อย่าค่อยบาปนะพ่อเด้อ พุ่น แต่ลงเพิ่งไต่พุ่น แม่นบอกกำลังย่างขึ้นมาเลย เออ
อ้าย หมอเราสูนอยู่บ่จัก
เราบ่สูนดอก
เราบ่สูน
แต่มาเราก็เสียลูกข่อย
โอ้
ข่อยบ่ได้ตั๋วคนใด ของคนมามักตั๋วคน
ครับ
เอาเฮ็ดให้แซ่บแซ่บ
ได้ครับ
เราขึ้นมาเราสิสูนกับเรื่องของเรา แต่เฮาเฮ็ดสู่เรากินโลด
ครับ แต่เรากินข้าวคือเก่านะ
แม่น มาพี่น้องครับ มื้อนี้สิพาพี่น้องมาลาบเนื้อครับผม แซ่บๆนะครับผม ซื้อมาจากเขียงเนื้อเจ๊แขก
ครับ
ใส่ดิ นี่พี่น้องครับอยากแซ่บต้องน้ำจิ้มบัวหม่ำทำดีหม่ำทำดีนะพี่น้องเด้อนะครับผมแซ่บๆกันใส่เลียดน้ำลาบร้อยเลียดพี่น้องเอ้ยมาพี่น้องมากินข้าวเที่ยงนำกันครับผม คักๆเลย
ครับ
พาเฮ็ดเราขึ้นมาเนี่ยเราได้กินห้องเราก็สิบ่โจมดอกเราสิบ่สูนดอก
ครับผมไอ้ปรุงนะครับ
ฮะ
ปรุงนะครับ
ได้เลย
เดี๋ยวใส่เพียครับ
เอาลุย
ครับ
ปรุงเลย
ครับครับ
แจ่วแซ่บ
จุกหมูเลย ตั๋วกู
ฮะ แม่นหยังพ่อ
มึงก็กระดอกกระเดี้ย มึงก็มักตั๋วกระดอกกระเดี้ยแต่
ให้ตั๋วเจ้า
ตั๋วว่างัวกูตกน้ำตาย
กะเจ้าตั๋วว่าบ่ค่อยตั๋วเนาะ
โว้ย บ่กูนะ
เดี๋ยว คุยกัน
โว้ย
เราบ่ได้ตั๋วเจ้า เขาบ่หยอกเจ้าซื่อ
เว้าหยอกมันควรหยอกอยู่บ่ งัวกูก็แฮงผูกอยู่สานั่น มันต้องควรหยอกอยู่บ่แนวนั่น
ผูกสาอยู่ติ
โว้ย กูก็ลามไปสาแม่
ตายจักตัวบัด
มันบ่ตายแล้วเนาะ มันก็บ่ตายแล้ว
บ่ตายติ
โอ้ย ตั๋วพ่อตั๋วจังเนาะมึงเนาะ
ฮะ สูนอีหลีตินี่
สูนแต่ตัวมึงตั๋วกู
วางไปก่อน เกี่ยวนั่น
มันเกี่ยวเลยพี่
ฮะ
ผ้า
บ่ว่าง
โอ้ย
กูถิ่มซื่อๆ กูสูน
เกี่ยว
กินข้าวนำกันซะก่อน
กินข้าวกันก่อน นั่ง นั่งลูกพี่นั่ง
ลูกพี่แม่งว่าพร้อมเลยนี่นะ
โอ้โห โหดแท้
มึงเนี่ยตี้ละคนมันเมื่อย มันเมื่อย เลียนลงไป จนได้ไปถามยายนั่น
แล้วว่าจังได๋เหรอ
แล้วก็ว่าตายจังได๋ ข่อยเอากินน้ำเอาผูกแล้วว่าซั่น โอ้ย ตั๋ว ฮอดพ่อก็แบบมา
เอาเจ้าเนาะ ตั๋วกูแม่มื้อนี้กูก็ลำมันตั๋ว มีจงหยังล่ะ
ตั๋วมันก็ตั๋วทีตั๋วอันนั้นโพด
มา มา กินลาบงัวตกน้ำนี่
แน่
ลาบงัวตกน้ำนะครับ ซื้อมาแต่เขียงเนี่ยเจ๊แขก
โอ้ย เมื่อยเลยพี่น้องเลย
เออ เดี๋ยวงัวจะก็ตกน้ำอีหลีหั่นละ
ไอ้ไปตกน้ำจังไหน
ฮะ
กูจะผูกไปไกลๆ น้ำละวันนี้
ติ จะใส่หลายสุดรสจัง เออ
มันสิแซ่บ
โอ้ย เมื่อยพี่น้องเมื่อย
เมื่อยอยู่ติ
สูขี่รถพอแล่นเอา
เอา
แล่นลงไปจนไกลๆ จนจะไปถามยาย
มันตกน้ำเนาะ
อันเป็นหยังล่ะ แต่ละมื้อมาจังหาแตะความตั๋วพ่อ
เอา เจ้าอยากลองปัญญาของ
มึงว่ามันได้ดีซะบ่ มึงตั๋วพ่อนั่น
นี่ ได้ดีอีหลี ได้ดี นำทำดี
โอ้ย ดีมันก็คนละดี
ใส่หลายขมหลาย ใส่หลายแซ่บหลายพี่น้องครับ นะฮะ 25 บาททุกเซเว่นนะฮะ
เซเว่นครับ
นะครับพี่น้องครับ เอาใส่เลียดน้ำจังหน่อย
โอ้ย เมื่อย
เอาเจาะ ไม่ต้องใส่หลาย
ไม่ต้องใส่หลาย
ต้องเก็บเลยจาน
ครับ
ใส่อะไรไปน้ำปลา
นั่นครับ
เกลือดิ
เกลือ มักนะครับ
นักแล้วบ่
แม่นครับ
เนื้อเลือดมีความเค็มอยู่แล้วนะฮะ
ครับ
มาพี่น้องมา นี่ครับผม ไม่จัดกล่อง
ครับ
ให้เขาเฮ็ดเสียนี่พาข่อยเปิดร้านลาบไปเด้อ
ได้ครับ
อีบางโคนนี่ล่ะ
ครับ
ลาบซอดแจ้ง
เอาซื้อลาบมาครับเนี่ย
แมน
ลาบซอดแจ้ง
แมนเพราะว่าเฮาก็จะใส่บาขายกับคืนได้กับแม่นบ่ขาย
อ๋อกลางเว้นนี่เฮา
ขายคลิป
ครับ
เฮ็ดเวียก
กลางคืนเฮาเปิด
กลางคืนเพราะว่าเฮามานอนอยู่แล้วไง
อ๋อ
กลางคืนนี่บ่มักนอนบ่
แม่นครับ
เปิดร้านลาบเลย
อ๋อ
ลาบซอดแจ้ง
ดาบเดือกดาบซอดแจ้ง
เฮาก็อาศัยว่าผู้ใดมักเที่ยวกลางคืนแถวๆบางโคนนี่กัน
ครับ
แล้วมาสิไปกินหยังก็จะไปกินข้าวต้มอยู่หั่นบ่มาเปิดได้บ่มากินลาบก็ซึ่งเพียวพี่
กินลาบกินย่าง
กินลาบแล้วก็ไหลต่อบัดนี้โอ้ยสอดแจ้งมับ ถ้าเปิดนี่หลังจากเบาแดงเลิกเนาะพี่น้องเด้อ FC เด้อเบาแดงเลิกปุ๊บนี่มาหาเสียงเพียวเลย
ครับ
มากินลาบต่อ เมื่อไหร่บ่อยู่กับพนักงานไปขาย เอาลูกพี่
เจ๊ปากมันตกโต๊ะซะเนาะ
เอาลูกพี่ปองนี่แหม่
คนแหงเมื่อยอยู่นี่บ่
พี่น้องว่าตัวเฮ็ดคือบ่เฮ็ดงามบ่พี่น้องเบิ่งครับนี่เบิ่งนี่ฝีมืออยู่แล้วเสียงเพียวบ่ต้องห่วงครับผมนี่ แซ่บด้วยครับพี่น้องครับ อุ้ยพี่น้องครับ ขออยากชิมครับพี่น้องเด้อ หันกินที่จับฟังว่านี่กินบ่ได้หรอกครับผม ก็แซ่บนะพ่อ
แคบบ่ปานนี้
บ่เข้ม
แซ่บ
บ่เข้ม แซ่บไปดิพี่น้องมา
ครับ
เอา มาพี่น้องมา เด้อพี่น้องเด้อ ลาบซอดแจ้งบายเสียงเพลว ขายแต่กลางคืนก็เป็นบ่ขาย เริ่มขายตั้งแต่เวลา 16 นาฬิกาเป็นต้น
ต้นไปครับ
ต้นไป นะครับผมเดี๋ยวหาทีก่อนหาทีก่อน เปิดทางไกลๆทางกับบ้านเท่านี้ละ กลางคืนมันหากินลาบยาก
ครับ
พี่น้องเพิ่นกับผู้คนก็บ่อยากกินแต่ข้าวต้มเนาะบ่อยากกินก๋วยเตี๋ยวเนาะ มากินข้าวเสียงเพียวพี่น้องครับนี่ลาบห่อนของแซ่บนะครับผม อุ้ยคักๆพี่น้องคักๆๆมานี่ละ ข้าวเหนียวบ่ต้องขายแพงนี่ ให้พี่น้องได้กินบ่ต้องขายเจ้าหัวเขาตั้งราคาไปแล้วนี่
ทำได้ครับ
20 บาท
5 บาท
อย่าขายแพงนะสิบ่ได้กินน้ำ
โอ้เอาเครื่องดื่ม จังหน่อย
บ่เครื่องดื่มมันยังไม่ได้เอาขาว
เอาอย่างเดียว
หัดกินเบียร์มันสิพากันโจ
โอ้มันสิอืด
เมาปุ๊บกินแล้วเขาก็หนี
อ๋อสั่งกับแก้มต่อ
สาวแก้มต่อ หันกินเบียร์มันโจตัวหันโจละสั่งหลาย
อ๋อ
ข้านเฮ็ดให้กิน
โอ้ต้องแบบฟังมาฟังเมื่อ
แป๊กปุ๊บจุดจุดจุดตุ๊บอิ่มหนีมังสิ
เปิดของเขาซะ
หันโจโดดแล้วข้านเฮ็ดเพราะว่าอันหันจริงป้าสิเปลี่ยนชื่อไหมล่ะ
ว่า
ตามใจเซฟ
อด <laughs> ดำใจเซฟมีบ่มีก็แล้วแต่เซฟ
อ่ะมาเด้อพี่น้องกินงวดโต๊ะน้ำกันครับผมตายทั้งแม่ทั้งลูกครับผม
โอ้ยจะมัน บ่เศร้า
เจ้ากระเสื้อหรือติพอติ
ก็เสือจะตัวคนเบ่นี่แม่เอา
แล่นเลยติ
บ่ได้แม่นหมาเว้าได้คนนี่เว้า
โอ้ เนาะ เอาแม่
เมื่อกี้
มึงน่ะตัวกูมื้อนั่นก็ตัวกูทางหญ้ากันจนแล้ว
อ่อนเนาะ แม่นอ่อนอีหลี อ่อนอ่อน
เบิ่งหน้าอะไรเนี่ย
บ่นี่เขานี่อ่อนนี่
เขาอ่อนใช่ไหมเขาอ่อนแซ่บ
เอาพี่น้องมา พี่น้องครับมาครับ แซ่บดีแม่ หาบริษัทพี่เหรอเนี่ย
ครับ
พ่อหัวมันเสียไป
ยังก็ไม่แซ่บ
งวดตัวมันตายน่ะ
โอ้ย
โอ้เสียใจไว้
กินพ่อกิน อันจะว่าแซ่บก็จะไปเปิดร้าน ปะยาง
ร้านลาบครับร้านลาบ
ใจยวนบ่นั่นการันตีเลยพี่น้อง แม่น ร้านเฮาก็จะมีลาบก้อยขมต้มแซ่บ
ครับ
ออมเพียบ่เอาแค่บ่เป็น เห็นแล้วมันยังไง ราคาเดียวไม่มีพิเศษ
ครับ
ก็ต้องขายแพงขายจาก50 บาท
แม่ครับ
60 บาท
ทุกอย่าง50
70 บาทพ่อ
ครับ
ไม่ต้องมาแรงเงินอยากเพื่อบนสั่งหายางกับ75 30โหลด
ครับ
300พ่อข้าวเหนียวบ่ต้องขาย
บ่ขายบ่ครับ
เพิ่นกินฟรีเพราะหน้าเขาหลายอยู่แล้ว
อ๋อ ครับ มันไหนพอแล้วกันเนาะ
ฮะ เอ้า ไอ้มันกินฟรีเพราะว่าเขากินในคาเนื้อแล้ว
บ่
ส่วนเนื้อตัวนี้เอ้าขาย80 บาทเคยบวกค่าของไปละ10 บาทละ
อ๋อ
แถมข้าวอ่ะ
น้องบอกหน่อยเนี่ย
เอ้ามันจะนั่นรวย
เออแม่น
นี่ว่าในกินโลด ส่วนว่าจานเนื้อใหญ่ๆเขาขายหมดต้องขายจัก
70
70 บาท 80 บาท บวกค่าเขาไปแล้ว
อ๋อบวกค่าข้าว10 บาทเป็น 80 ค่าน้ำเขาบ่จ้อง
ข้างหน้าก็บ่ยากน้ำประปาอยู่หลังบ้านเนี่ยกรอกใส่ตู้เย็นไว้ใครก็กินโลด เอาอีหลีได้แหละ
มันจะฟังเราเขาจะบ่มากินดานเขา
กินเนื้อเก่า
นี่เราอะ
แม่น
มันหิว
คนหิว
รอบเล็ก
แม่นเอาเจ้ากินเงื่อนกันน้ำประปากรอกๆเอานั่นน่ะ ตู้เย็นมีสองตู้ป่ะ
แม่น
ตู้หนึงนี่ขวดปกติแต่ตู้นี่ขวดหน้าบ้านขวดประจำก็ปากกรอก
ไอ้กรอกน้ำประปาอยู่หลังบ้านต้องใจไว้
แม่น
ให้ครัวเป็นปกติ
ปกติถ้าเขียนว่าเขากินแต่ในครัวป่ะ
แม่น
นั่นล่ะ
ผมกินแต่หน้าบ้านนี่เหรอ
นั่นละประปา
เพราะมันเกี่ยมเนาะ
เจ้ากินหน้าบ้านป่ะ
หน้าบ้าน
นั่นล่ะประปา
โอ้หลง
ไม่เราน้ำประปาไม่
ไอ้ข้ามกรอกนะมีคนทำแตกมีคนกรอกไม่ข่อยเนาะ
โอ้ย
เอากินกินกิน
ครับ
เอาประกาศกินน้ำเจ้าดอก
มันยัง
แล้วสุดหลายขวด
เนื้อมันแซ่บ
เฮ้ย
เนื้อมันแซ่บ
แซ่บดิ
แม่นใส่หลายแซ่บหลาย
เนาะเพราะว่าเอฟซีเขาจะบุกคนห้องเนาะ
ครับ
แม่นว่าแต่แซ่บถึงจะลด
แม่น
นี่แหละครับความแซ่บของเราบ้านเฮา มาเด้อพี่น้องเด้อมากินน้ำกันครับ
พี่น้องแซ่บแซ่บหลาย